ภูกระดึงไม่ได้มีแค่ภูเขารูปหัวใจที่สูงชันนะคะ ยังมีเมนูไก่ใต้น้ำด้วยค่ะ เป็นเมนูอาหารถิ่นที่น่าสนใจในวันนี้ของเราค่ะ เรามาชมขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่า ไก่ใต้น้ำมีส่วนผสมดังนี้ เนื้อสะโพกไก่ สามร้อยกรัม ตะไคร้ สิบกรัม ข่า สามกรัม ใบมะกรูด สามกรัม พริกสด สามกรัม หอมแดง ห้ากรัม ใบแมงลัก ห้ากรัม ต้นหอม สามกรัม น้ำปลาร้า หนึ่งช้อนชา และน้ำตาล สิบกรัม ขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนแรก นำข่า ตะไคร้ พริกสด ใบมะกรูด หอมแดง มาโขลกรวมกันพอหยาบนะคะ นำเครื่องแกงกับเนื้อไก่ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้น นำส่วนผสมทุกอย่างไปใส่ในหม้อ และนำกระทะมาวางไว้บนหม้อ โดยให้ใช้ไฟปานกลางค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระทะ และให้คอยสังเกตว่าน้ำในกระทะเดือดแล้วเนี่ยจะมีไอน้ำขึ้นนะคะ ให้เปลี่ยนน้ำมาเติมใส่ใหม่อีกหนึ่งรอบ ทำซ้ำอยู่ประมาณสองรอบค่ะ เมื่อไก่ใกล้สุกแล้ว ให้นำมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและน้ำตาล นำน้ำเปล่าใส่ลงในกระทะ วางไว้บนหม้อจนน้ำเดือดหรือไก่สุกได้ที่ ตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูไก่ใต้น้ำของภูกระดึง ว่าหอมน่ารับประทานแล้ว แต่เรายังมีอาหารสไตล์ฟิวชั่นที่อยากนำเสนออีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนู อูด้งไก่ใต้น้ำค่ะ ส่วนผสมคือ เนื้อไก่ที่มาจากไก่ใต้น้ำนะคะ หนึ่งร้อยกรัม น้ำซุปไก่ใต้น้ำ สามร้อยมิลลิลิตร น้ำซุปปลาแห้ง ยี่สิบ มิลลิลิตร เส้นอูด้ง สองร้อยกรัม ไข่ไก่ หนึ่งฟอง สาหร่ายอบแห้ง ห้ากรัม เกลือ ห้ากรัม และต้นหอมซอย ห้ากรัมค่ะ ขั้นตอนในการทำอูด้งไก่ใต้น้ำ ขั้นตอนแรก ตั้งน้ำด้วยไฟกลาง ใส่เกลือ น้ำเดือดก็นำไข่ลงไปต้มนะคะ ประมาณ สี่ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนำขึ้นมาแช่เย็น จากนั้นปอกเปลือกพักไว้ค่ะ นำน้ำซุปไก่ใต้น้ำ เนื้อไก่ และน้ำซุปปลาแห้ง ผสมเข้าด้วยกัน ตั้งด้วยไฟกลางจนน้ำซุปเดือดได้ที่ จากนั้นนำเส้นอุด้งลงต้มจนสุก ปิดไฟ เสิร์ฟอุด้งไก่ใต้น้ำพร้อมไข่ต้มยางมะตูม สาหร่ายอบแห้ง และต้นหอมซอย ในภาชนะที่เตรียมไว้ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เมนูอุด้งไก่ใต้น้ำ สดร้อนๆ สามารถคลายความหนาวได้เป็นอย่างดีนะคะ หนาวนี้อย่าลืมมาที่ภูกระดึง แล้วสั่งอุด้งไก่ใต้น้ำรับประทานกันนะคะ